เมื่อกี้ไปช้อปปิ้งที่เซเว่นมานะครับ มีคนเกาหลีนะครับ บอกเราว่าอันนี้นะครับเป็น famous เลยครับ แล้วก็ favorite ของที่นี่นะครับ มันเป็นอะไรที่ใครๆเข้ามาก็ต้องหยิบนะครับ ใครๆก็ชอบมันนะครับ เรามารีวิวเจ้ามาม่ากึ่งสำเร็จรูปโอ้ไม่ใช่ เรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีหน่อยนะครับ อันนี้เป็นรสยอดนิยมของที่นี่เลยนะครับ ทำไมถึงรู้ว่ายอดนิยม เพื่อนชาวเกาหลีบอกมานะครับ ว่าอันนี้แหละ ถ้าคุณชอบเผ็ดนะ แล้วก็คนเกาหลีชอบกินมาก หมดเชลฟ์เร็วมาก คือมันอร่อย เขาว่างั้นนะครับ แกะออกมาปุ๊บ นี่ข้างในมีอะไร มีซองมาให้แบบนี้ อันนี้ซองอะไรเนี่ย ไม่รู้ อ๋อ สาหร่ายครับ สาหร่าย สาหร่าย แล้วก็นี่เครื่องปรุง อันนี้แหละที่จะทำให้รสชาติแบบเกาหลี เดี๋ยวจะทำให้ดูหน้าตาออกมาเป็นยังไง เราเทน้ำร้อนลงแล้วนะครับ เราใช้น้ำร้อนของโรงแรมนี่แหละนะฮะ ที่กาต้มน้ำเขามีมาให้นะครับ แล้วก็ซื้อน้ำมาต้มเองนะครับ เทน้ำร้อนลงไปแล้ว เดี๋ยวเรารอเส้นอืดนิดนึง นะนี่ วางทับไว้ก่อน เส้นเรียบร้อยนะครับ ผมก็เทน้ำออกนะครับ จริงๆนี้เขามีรูให้เจาะด้วยนะตรงนี้ เรียกว่าลืมไปครับ ก็เทน้ำออกธรรมดา ผมก็แค่ปิดแล้วก็เปิดนิดเดียวแล้วก็เทออกเลยว่างั้นนะฮะ แล้วก็โรยเครื่องปรุงลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ลองกินแล้วครับ โอ้ย ผมขอบอกว่า เส้นเหนียวนุ่มมาก แต่รสชาติเนี่ย เผ็ดแบบเผ็ดมากๆ โอ้ย ตายแน่ครับ งานนี้ครับดีนะเนี่ย ผมซื้ออันนี้มาเพิ่มด้วย แบบว่า น่าจะจืดกว่า คราวนี้อยากลองแบบเผ็ดๆเลยที่คนเกาหลีชอบจะขนาดไหน เผ็ดจริงๆครับ